ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติสมาธิอันภิกษุอบรมแล้วอย่างนี้แล ทำให้มากแล้วอย่างนี้จึงเป็นคุณสงบประณีตเยือกเย็น อยู่เป็นสุขและยังบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้อันตรธานสงบไปได้โดยฉับพลัน
สวัสดีครับท่านผู้ชม มิตรรักแฟน อาจารย์เช้า Channel วันนี้เรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกมาพบกันอีกแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความเจริญในธรรมนะครับในเบื้องต้น วันนี้เรายังอยู่กับพระวินัยปิฎกครับ จะพาท่านไปดูย้อนกลับไปนิดหนึ่งครับไปดูตติย ปราชิกัน วินัยปิฎกเล่มที่1นะครับหน้าที่340กว่านะครับ ไปดูหน้าตรงนั้นฮะเพราะว่า เรื่องนี้จริงๆแล้วเป็นเรื่องของการปฏิบัติธรรมทำสมาธิ แบบอานาปานสตินะฮะอานาปานสติก็คือการ ที่มีสติอยู่ที่ลมหายใจซึ่งปัจจุบันนี้พวกเราผู้ปฏิบัติธรรมทำสมาธิทั้งหลายก็ จะต้องผ่านเรื่องนี้โดยตรงกันทุกคนนะครับหลายคนเนี่ย อ่านตำรา อ่านคำสอนหรือฟังคำสอนจากพระภิกษุผู้สอนนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน หลายคนก็เข้าใจว่าเป็นวิธีการ ของพระอาจารย์วิธีการของ พระรูปนั้นรูปนี้ที่ได้ดำเนินการและก็เป็นวิธีการที่ท่านนำมาสอนเรานะครับ แต่แท้ที่จริงแล้วอานาปานสติเนี่ยพระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้อย่างละเอียดแก่ภิกษุในครั้งพุทธกาลครับวันนี้เราไปดูครับว่าพระพุทธเจ้า ตรัสเกี่ยวกับเรื่องอานาปานสติเอาไว้อย่างไร และนั่นก็จะเป็นบรรทัดฐานในการปฏิบัติธรรมทำอานาปานสติ เรื่องเล่าเอาไว้ว่าเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณ กูตาคารศาลา ในป่ามหาวัน เมืองเวสาลีได้ตรัสถึงคุณของการเจริญอานาปานสติแก่ภิกษุทั้งหลายที่นั่งแวดล้อมฟังธรรมจากพระพุทธองค์อยู่โดยพระพุทธเจ้า ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย แม้สมาธิในอานาปานสตินั่นแล อันภิกษุอบรม ทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นคุณสงบประณีตเยือกเย็นอยู่เป็นสุข และยังบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วแล้ว ให้อันตรธานสงบไปโดยฉับพลัน ดุจละอองและฝุ่นที่ฟุ้งขึ้นในเดือนท้ายฤดูร้อน ฝนใหญ่ที่ตกในสมัยมิใช่ฤดูกาล ย่อมยังละอองและฝุ่นนั้นๆให้อันตรธานสงบไปโดยฉับพลันฉันนั้นภิกษุทั้งหลาย ก็อานาปานสติสมาธิอันภิกษุอบรมอย่างไร จึงจะทำให้ได้ผลดังนั้น จึงจะทำให้เป็นคุณสงบประณีตเยือกเย็นอยู่เป็นสุขและยังบาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วให้อันตรธานไปโดยฉับพลันภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมอยู่ป่าก็ตาม อยู่ที่โคนต้นไม้ก็ตาม อยู่ในสถานที่สงัดก็ตาม นั่งคูบัลลังก์นั่งสมาธิตั้งกายให้ตรงดำรงสติบ่ายหน้าสู่กรรมฐาน ภิกษุนั้นย่อมมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้า ยาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้สึกว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้สึกว่าหายใจออกสั้น ย่อมสำเนียกว่าเราจะรู้แจ้งซึ่งกองลมทั้งปวง หายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจะรู้แจ้งซึ่งกองลมทั้งปวงหายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจะระงับกายสังขาร หายใจเข้าย่อมสำเนียกว่าเราจะระงับกายสังขาร หายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจะรู้แจ้ง ซึ่งปิติหายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจะรู้ซึ่งปิติหายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจะรู้แจ้งซึ่งสุขหายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจะรู้แจ้งซึ่งสุขหายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจะรู้แจ้งซึ่งจิตสังขารหายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจะรู้แจ้งซึ่งจิตสังขารหายใจออก ย่อมสำเนียกว่า เราจะระงับจิตสังขารหายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจะระงับจิตสังขารหายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจะรู้แจ้งซึ่งจิตหายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจะรู้แจ้งซึ่งจิตก็หายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจะยังจิตให้บันเทิง หายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจะยังจิตให้บันเทิงหายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจะตั้งจิตไว้มั่นหายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจะนึกจะตั้งจิตไว้มั่นหายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจะปล่อยจิตหายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจะปล่อยจิตหายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจะพิจารณาเห็นธรรมอันไม่เที่ยง หายใจเข้า เราจะพิจารณาเห็นธรรมอันไม่เที่ยงหายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจะพิจารณาเห็นวิราคะหายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจะพิจารณาเห็นวิราคะหายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจะพิจารณาเห็นนิโรธหายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจะพิจารณาเห็นนิโรธหายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจะพิจารณาเห็นปฏินิสสัคคะ หายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจะพิจารณาเห็นปฏินิสสัคคะ หายใจออก ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติสมาธิอันภิกษุ อบรมแล้วอย่างนี้แล ทำให้มากขึ้น ปฏิบัติไปเรื่อยๆ จึงจะเป็นคุณสงบประณีตเยือกเย็นอยู่เป็นสุขและยังบาปอกุศลทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้วให้อันตรธานสงบระงับไป โดยฉับพลัน โดยสิ้นเชิง ท่านผู้ชมครับท่านผู้ฟังครับเป็นยังไงครับฟังแล้วนี่คือเรียกว่าถอดออกมาจากคำพูดหรือพระดำรัสของพระพุทธเจ้าเมื่อกล่าวถึงคำว่าอานาปานสติเวลาที่พระพุทธเจ้าตรัสให้พระภิกษุทั้งหลายฟัง เราก็ต้องเข้าใจบรรยากาศนะครับว่านั่นหมายถึงว่าพระภิกษุทั้งหลายที่ฟังอยู่นั้นเนี่ยก็ปฏิบัติอานาปานสติอยู่แล้วแล้วก็จะสามารถเข้าใจทุกถ้อยคำทุกพระดำรัสของพระพุทธเจ้าที่ตรัสเอาไว้แต่ว่าเราเนี่ยห่างไกลพระพุทธเจ้ามาถึง 2,560 กว่าปีแล้วเนี่ยนะครับอาจจะฟังแล้วไม่เข้าใจหรือฟังแล้วก็เอ๊ะมันไม่ค่อย ลื่นไหลไปกับคำสอนที่เราได้ติดตามหรือได้ฟังมาจากครูจากอาจารย์นะครับแต่จริงๆแล้วนี่คือต้นทานนะครับ หรือเรียกว่าต้นน้ำของคำสอนเรื่องอานาปานสตินะครับแต่ว่าปลายทางเนี่ยอาจจะออกมาเป็นพุทโธเข้าหนอออกหนอยุบหนอพองหนออะไรก็ตามนะอานาปานสติเนี่ยคือการตามรู้ลมหายใจคำว่าสำเนียกเนี่ยนะครับก็โปรดเข้าใจว่าคือความระลึกหรือว่าสิ่งที่นึกในเวลาที่หายใจเข้าแล้วก็หายใจออกโดยที่สุดแล้วเนี่ยหลายท่านก็บอกว่า มันเป็นคำภาวนา แต่โดยความหมายที่ถอดออกมาจากพระดำรัสของพระพุทธองค์นั้นมันเป็นสิ่งที่จะต้องมองเห็นในขณะที่หายใจเข้าหายใจออกตรงนี้จะยึดจิตเราเอาไว้ในกรรมฐานนะครับเอาละครับก็ลองฟังดูหลายๆรอบนะฮะเพราะไม่งั้นถ้าอธิบายมากไปคลิปก็จะยาวเกินไปนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่ฟังมาจนถึงวินาทีนี้ครับถ้ายังไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปใหม่ครับย้อนกลับไปกลับมาการฝึกสติโดยส่วนมากก็ทำดังนี้ครับก็ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมนะครับอย่าลืมช่วยกันกดติดตามช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์แผ่บุญกุศลไปนะครับอาจารย์เช้า Channel เรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมและร่ำรวยครับสวัสดีครับ